ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ทางช่องเด้อนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็มาตามตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่บ่าวสามโคกนะคะ ได้ส่งตัวเลขแนวทางนะคะ มาให้แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาให้แล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมา โอ้ กอดคอกันมาเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ มาทั้ง 1 มาทั้ง 5 เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ งวดนี้นะคะ เพิ่นก็ให้มาส่ำเก่านะคะ ให้มาส่ำเก่า แล้วก็พร้อมจับคู่หกคู่หกชุดนะคะ หกคู่หกชุดนะคะ ค่ะ เพิ่นก็ว่าคันบ่มักนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ที่พี่บ่าวเพิ่นจับคู่ให้ เฮาก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะว่าตัวเลขแนวทางมันจะออกตัวใดนะคะ มื้ออื่นนี้นะคะ เลขก็ออกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ก็อย่าลืมบอกกันเด้อนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่แอดได้ซื้อนะคะ บ่ได้ซื้อหลายตัวนะคะ ก็คือ 714 704 เด้อนะคะ FC นะคะ แล้วก็ตัวรองนะคะ มี 814 นะคะท่านผู้ชมนะคะ มี 814 เท่านั้นนะคะ ค่ะ ฟังทันอยู่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะ แอดบ่ได้สรุปนะคะ สรุปทุกอาจารย์ทุกสำนักให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ยากนำงานขาวดำเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าเลยเนาะค่ะ เข้า 5 เข้า 1 กับเข้า เข้า 5 กับเข้านะคะ กอดคอกันมาเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนำแน่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่บ่าวสามโคกปทุมนะคะ ที่ได้เอาตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝาก FC ทางช่องนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านพร้อมนะคะ ที่คอยกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางมาต้อนพี่ต้อนน้องเนาะค่ะเนาะ นะคะ คันบ่เสียเวลา เฮามาเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะ พี่บ่าวสามโคกนะคะ พี่บ่าวนะคะ เพิ่นก็ได้บอกแล้วเนาะค่ะว่า ให้เอาไปจับใส่กันกับตัวที่เฮามักนะคะ คันบ่มักเฮาก็ผ่านนะคะ ตัวเลขของพี่บ่าวนะคะ เลขติดเลขวิ่งนี่นะคะ ก็เข้าดีอยู่เด้อนะคะ FC นะคะ บางคนว่าเป็นหยังก่อนบ่เฮ็ดสถิติย้อนหลังนะคะ แอดบ่ได้ลง บ่ได้บันทึกไว้นะคะ ตั้งแต่จักงวดนะคะ ที่พี่บ่าวเพิ่นเอามาให้นะคะ นะคะ บนล่างต้องติดนะคะ ค่ะ บ่มีติดสามตัวนี้นะคะ เสียเงินถิ่มซื่อๆ เด้อพี่น้องนะคะ ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ บนล่าง บนล่างติดนะคะ ถ้าไม่มี ย้ำนะคะ ถ้าไม่มีสามตัวนี้นะคะ ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเด้อนะคะ FC นะคะ ก็จับคู่ให้นะคะ มี 4 มี 2 มี 1 นะคะ มี 4 มี 2 มี 1 นะคะ เนี่ยค่ะ มี 4 มี 2 มี 1 นะคะ บ่ว่าจะเป็นบนหรือว่าล่างนะคะ ต้องให้ติดสามตัวนี้นะคะ พร้อมจับคู่นะคะ 94 14 นะคะ 94 14 ก็ 20 24 19 17 มักกันบ่พี่น้อง ตัวเลขแนวทางของพี่บ่าว เพิ่นกะยากนำงานคือกันนะคะ เพิ่นกะว่าเพิ่นยากนำงานขาวดำคือกันนะคะ ต่างคนต่างยากนะคะ เพิ่นกะบ่มีเวลานะคะ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เนาะค่ะ เพราะว่าพี่บ่าวเพิ่นว่าเพิ่นได้เสียญาติผู้ใหญ่ไปนะคะ สองคนไล่กันเลยนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อนะคะ พี่บ่าวนะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของพี่บ่าวสามโคกนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะ บนล่างติด มี 4 มี 2 มี 1 บนล่างนี่นะคะ ต้องให้ติดสามตัวนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ติดสามตัวนี้นะคะ ถ้าไม่ติด ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ จับคู่ 94 20 19 14 12 17 นะคะ เอาค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ คันมักกะจัดเด้อนะคะท่านผู้ชม คันขัดกะผ่านนะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่บ่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังทันกันอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 15 นะคะ ก็ยังทันกันอยู่นะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ที่แอดได้เอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้เอฟซีนะคะ ทุกคนทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง เอาไปพิจารณาเอานะคะ คันมักคันชอบกะจัดนะคะ คันขัดกะผ่านเด้อนะคะ แคปไปเลยนะคะ ก็สำหรับเอฟซีนะคะ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไว้ถ้าเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางของพี่บ่าวสามโคกนี่นะคะ จะแม่น แม่นบ่นะคะ บางเอฟซีนะคะ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ เพิ่นเข้ามา 3-4 งวดแล้วนะคะ เพิ่งเข้ามารับชมงวดนี้งวดแรกนะคะ บางทีก็เข้าแน่หลุดแน่เด้อนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ คันตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ เฮาก็ตามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอาทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ เอามาเบิ่งใส่กันนะคะ ว่าเข้ากัน ตัวใดมาแฮงกว่าหมู่นะคะ เฮาถึงเล่นนะคะ ประหยัดทุนทรัพย์พร้อมนะคะท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ มื้ออื่นนี่นะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างเด้อพี่บ่าวนะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างนะคะ ขอให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะ เฮาจะได้เฮไปนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ